รัสเซียออกมาตอบโต้การคว่ำบาตรของนานาชาติ ด้วยการระงับส่งสินค้า สองร้อย รายการไปยังชาติตะวันตกจนถึงสิ้นปีนี้ โดยสินค้าที่ถูกระงับการส่งออกมีทั้งสินค้าท้องถิ่น และสินค้าจากบริษัทต่างชาติที่มีฐานการผลิตในรัสเซีย ได้แก่ผลผลิตทางการเกษตร ชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รถยนต์ ไม้ รวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ ด้านกระทรวงเศรษฐกิจของรัสเซียระบุว่าการระงับการส่งสินค้าในครั้งนี้ เป็นมาตรการเพื่อตอบโต้ที่ประเทศที่ไม่เป็นมิตรต่อรัสเซียมาตรการแบนการส่งออกสินค้าของรัสเซียเกิดขึ้น หลังจากที่ชาติตะวันตกยกระดับการคว่ำบาตรของรัสเซีย ซึ่งครอบคลุมการนำเข้าน้ำมันและเศรษฐีชาวรัสเซีย ก็มีความสนิทสนมกับนายวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซีย ขณะที่บริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลก อย่างโซนี่ สตาร์บัค ยูนิลิเวอร์ และโกลแมนแซกก็ได้ระงับการทำการในรัสเซีย ส่วนนายดามิตรีเมดเวเดฟ อดีตนายกรัฐมนตรีของรัสเซีย เตือนว่าทรัพย์สินของบริษัทต่างชาติที่ระงับการทำการในรัสเซีย อาจเข้าสู่กระบวนการการแปลงทรัพย์สินของบริษัทเอกชนมาเป็นของรัฐบาลรัสเซียก็เป็นได้